ตือนกันแล้วเตือนกันอีกนะครับเตือนกันไปเรื่อยๆหากว่าใครต้องเดินทางผ่านจุดตัดรถไฟแบบนี้นะครับล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมครับไปเกิดเหตุการณ์ตำรวจสภ.เขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีฮะพร้อมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน เข้าไปตรวจสอบเหตุรถไฟชนรถเก๋งครับที่บริเวณจุดตัดรถไฟหมู่ 4 บ้านห้วยโรงตำบลห้วยโรงอำเภอเขาย้อยเนี่ยนะฮะ ที่เกิดเหตุนะครับเป็นจุดตัดรถไฟบริเวณทางก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามทางรถไฟโครงการรถไฟทางคู่ ห่างจากจุดตัดทางประมาณ 50 เมตร ไปพบรถไฟด่วนพิเศษขบวนที่ 39 กรุงเทพสุราษฎร์ธานีนี้นะครับจอดคาอยู่บนรางสภาพคือว่าไม่ได้รับความเสียหาย ห่างกันเนี่ยบริเวณเสาตอหม้อนะครับสะพานยกระดับซึ่งก็กำลังก่อสร้าง พบรถยนต์เก๋งนะครับยี่ห้อหนึ่งสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า 6403 พระนครศรีอยุธยาตะแคงครับหลังคาเนี่ยฟาดติดอยู่กับเสาตอหม้อสภาพนั่นคือเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุคือพังยับเยินเลย
ผู้เสียชีวิตคือนางทิติชยาแย้มเกษรอายุ 21 ปี เป็นชาวจังหวัดราชบุรีนะคะ ร่างกระเด็นออกมานอกรถค่ะ ในซากรถมีผู้บาดเจ็บ 2 คน คือคนขับรถนายธีรยุทธ์เขื่อนทา แล้วก็นายบัณฑิตเจริญทรัพย์นะคะ เป็นชาวอำเภอเมืองจันทบุรี ติดอยู่ในซากรถ เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานต้องใช้เครื่องตัดถ่าง งัดนำร่างออกมาใช้เวลากันอยู่ 30 นาที จึงนำร่างของผู้บาดเจ็บออกมานำตัวส่งโรงพยาบาลได้ สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้ง 3 คนเป็นพนักงานโรงงานโรเยลพลัสซึ่งเป็นโรงงานผลิตน้ำมะพร้าวและน้ำผลไม้บรรจุขวด ตั้งอยู่ในอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไป 5 กิโลเมตร ทีนี้ก่อนเกิดเหตุทั้งหมดขับรถออกจากโรงงาน ออกมารับประทานอาหารด้านนอก ในเขตอำเภอเขาย้อย ซึ่งเป็นเขตพื้นที่รอยต่อติดต่อกัน ทีนี้ขณะที่เดินทางกลับไปที่หอพักในโรงงาน ปรากฏว่ามาใช้เส้นทางลัดด้านใน แล้วก็ผ่านจุดตัดทางรถไฟในที่เกิดเหตุนะคะ คาดการณ์ว่าไม่เห็นรถไฟถูกชนจนเสียชีวิตและบาดเจ็บค่ะ
โอ้เนี่ย